มื้อนี้เอาเรื่องหยังมื้อนี้
เอาเรื่อง
ปู่ทิพย์
หัวพ่อโลภา
หลวงพ่อโลภาติ จังได๋
เป็นหยังจังว่าหัวพ่อโลภา คนแต่กี้ ไปจังหันแล้วไปจังหันเด้ โลภาหลาย ไปเพลแล้วไปเพล มื้อหนึ่งไปสี่แนว
เออ
บาดก็เลย มื้อหนึ่งโลด ยายแปงได้อัน
ยายแปง
เออ แม่ออกแปงได้
เออ
น้องงัวไป น้องควายแม่
เออ
ไปโลด
น้องควาย
ไปเพล ไปจังหันนี่ล่ะ ไปจังหันแต่เช้า
ออกค่ำบ่ เพิ่นไปออกค่ำเพิ่นบ่
เพิ่นบอกค่ำเพิ่น
เออ
แม่ออกแปง บาดนี้ได้น้องควายไป ไปหยำบักไข่สามันแซ่บหลาย แซ่บ เฮ็ดจั่งใดก็อยาก เฮ็ดจั่งใดก็อยากอีก บาดนี้เราปรึกษากับเณร เณรเหรอว่า มาแซ่บให้ถึงเฮือเณร มื้อเช้านี่ว่า
แซ่บให้แต่น้อยติ
เออ เอา แซ่บก็มันสิยาก อันหลวงพ่อว่าซั่น
เณรว่า
เณรว่า อยากก็ไปจกก่อนตัว เอามันจกได้ซั่นบ่เณร อุ้ย ควายเต็มทงอยู่ ไปจกเอาโลดว่าซั่น
หาง่ายก็รอดเดียวนะ
หาง่ายก็ดอกกะล่าน้องควายเพิ่นว่า ไปฮอดบัดเฮ็ดจั่งใดล่ะเณร ไปฮอดยามมันฉี่ มันเงิ้งหาง หลวงพ่อก็จกโลดแหล้ว จกเข้าไปก็ดึงเอาโลด ห้วย คันเอาง่ายปานนั้นก็พาข่อยไปได้ไปหยังเพิ่นว่า ไปฮอดบัด หาเลาะหาควาย ควายมันก็หลายเนาะยามแล้ง
ห่วย ควายคนปล่อยเนาะ
ไปเพิ่นก็นำไป นำไป นำไป ควายมันฉี่ซั่นแล้ว ฉี่ เอาไหมหลวงพ่อ เอาไหม มันก็จกล้วงเข้าไป จกคนเอากำปั้นเข้าไป มันสิไปกำปั๊มมัน ควายมันฉี่ซุมมันก็ยุ่มมันแล้วอ่ะเนี่ย ยุ่มไป ควายมันพาแล่นไปฮอดเจ็ดไฮ่นา ไล่เอาโลด สิตกไกลปานใด เจ็ดไฮ่นา เณรหัว หลวงพ่อ แหย่คันท่าน หลวงพ่อ แหย่คันท่าน มันมีแต่นาไฮ่ใหญ่ๆ กะลา หลวงพ่อไปบ้านกับ ยันคันแท้
แหย่คันท่านนี่แปลว่ายันคันแท้
แหย่คันท่านก็ยันคันแท้เนาะ ยันคันแท้มันบ่อยู่บ้าน เพิ่นเอากำปั้นเพิ่น มันละ มันบ่จังซี่ติ
บ่แบติ บ่หลุดติ
มันละบ่หลุด ว่าหลุดปุดออกไปบาดหัวพ่อโป่งออกพุ่น ควายก็แล่น นี่เพิ่นเอิ้นหัวพ่อโลภา คันได้กินแด่แล้วก็บ่แล้ว ยังอยากบ่เซา เป็นหยังบาดนี้ ควายกับอันยาคูจังผิดกันนี่ล่ะ ย้อนอันนี้ล่ะ
สาเหตุนี่แหละแม่นบ่
เออ คันควายเห็นยาคู มีแต่อยากซนมันเจียดตั้งแต่ข้าวจกดากมัน
จบ
คันหลวงพ่ออันเดียวเห็นนะ ควาย เฮ้ย เฮ้ย ถอย ถอย เณร ถอย ควายมันสิฟาดเอาเด้ พุ่นล่ะ แต่พุ่นมา หลวงพ่อ
บ่ถืกแขกันมาแต่
บ่ถืกแขกันมากับควาย จังว่ามันเป็นนิทานนั่น หลวงพ่อโลภา จบแล้วเด้
จบ